สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอย
โอ้
พัก
นะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ
ลิเกอย่างมึงเนี่ยก็เล่นได้เป็นเดือนเลยฮะลิเกหาใช้แค่สองสีสีแดงกับสีดำดู
ตอนนี้นะครับฝนตก แต่ว่าดำดงก็สู้ฝน
อ้าว
นะครับผม
ทำไม
แล้วแต่งอย่างงี้มีแกคิดว่าคนเขาชอบแกไงแต่งอย่างเงี้ย
เอาเอาเอาไปเดี๋ยวขอขอขอเสียงคนชอบหนูหน่อยเถอะเห็นไหมมันไม่ต้องมานี่เลยเติ้ล
ได้ได้ยินได้ยินแต่ข้างหน้าคนชอบแกอะ
ในขอเสียงในศาลาหน่อยเถอะ
ใครเขาอยู่
เอาตักอะไรเว้ย
เดี๋ยวเขาก็บอกมานั่ง
ตักอะไรเว้ยก็คุยกับใครเขาก็คุยกับกูไหมนี่
มาคุยกับมึงนี่แหละก็มึงไปถามเขาอะมีคนชอบจริงอะ
เสียง
คนชอบนี่อยู่หน้าโรงหรืออยู่หลังโรง
เตือน
ทำไม
มึงพูดอะไร
ก็ถามเฉยๆว่าหลังโรงมีคนชอบแกมั้งเปล่า
กูกูไม่รู้ว่าหน้าโรงเนี่ยเขาจะชอบกูหมดทุกคนไหม
เออ
แต่ข้างหลังโรงมันรู้สึกได้แค่คนเดียว
อันน่า
หยอกหยอกพูดเล่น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 
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว อ้าว อยู่ที่กลางลูกใส่เขาทำไมอะเอางี้เลยแม่คุณเอ้ย
เอ๊ะ
อีกแล้ว
หน้าตาสับ
ไงอีแมงสาบอีแมงเม่าอีไปซะไปไปไปเดี๋ยวกูตีด้วยลมหน้าแตกเลย
มาอีกแล้วนะ
คิดกูกูกูเกลียดเกลียดมึงวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ
อะไร
คนนั้นเริ่มมาอีกแล้วนะ
ประกาศครับดอชดาทอทง 9726 ไปที่รถได้ครับ
มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว
รถใครนักหนาเนี่ยเอามาจอดอะ
ฝนอะไรเนี่ย
ทำไมไม่เก็บใส่กระเป๋ากันบ้างอะเฮ้ย
แกงวุ่นวายด้วยนะฮะ
เออเก็บใส่กระเป๋าตังค์กันบ้างขอบคุณมากนะสำหรับรางวัลให้กับดำดงนะครับ รีบให้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้ว เดี๋ยวตังค์ละลาย
ฝนไม่สามารถทำอะไรนางสาวดำดงได้นะครับ
ขอบคุณมาก
เพราะว่า
วันนี้ถ้าเกิดว่า
แฟนคลับเขารอดูกันอยู่นะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ไปฟังจากไหนมาพี่ว่าฉากนี้ต้องให้ของกินฉันน่ะ ฉันได้ทุกงานเลยอืมติดติดหนวดติดหนวดเอาพี่เอา
เอาติดหนวด
เอาใส่ดีๆพี่เอาใส่ดีๆแม่มันมีหนวดอยู่ระวังนะอ่ะ
ต้นต้น
กุญแจรถนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเจอแล้วนะครับ มารับหลังเวทีได้เลยครับพวงกุญแจรถครับ
ครับผมอ่านะครับอันนี้นี่นี่ดำดงน้อยดำดงน้อยขอบคุณครับ
เอาให้เติ้ล
ตามมาทุกที่เลยขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณจริง ๆ คนดีๆก็ไม่รักไปรักคนอย่างนี้เหรอลูก โอ้โตมาแทนที่จะเป็นครูเป็นหมอโตมาเป็นอย่างดำดงชีวิต
มึงจะทำไม
เออ
มึงจะทำไมน้อง นี่เขารักกูนี่เขารักกูน้องน้องรักกูไหมเนี่ย
ทำไม
ก็น้องรักกูด้วยเห็นไหม
เออ
ก็ต้องฝนมาเอารางวัลมาให้กูอ่ะ
อืม
ขอบคุณนะไอ้น่ารักนะ
มาเย้วมาเย้วเฮ้ย มึงยาวยังไงก็ปิดกระบอยเป็นตดเลย
โอ๊ยมึงอย่าไปพูดดิ
ทำไม?